สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมเจ้า Harman Kardon GOPlay mini เหมือนเดิมนะครับ เครื่องนี้มาในอาการเสียงแหลมหายไปฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะดอกขาดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับบอร์ดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันสักครู่หนึ่งนะครับ มีเสียงแตกเบาๆด้วยนะครับ เท่าที่ผมเอาหูแนบฟังนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงแหลมมานะครับ ส่วนฝั่งนี้มีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลื้อกันดูเลยนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่มา ฝั่งนี้ไม่มานะครับ เอาหูแนบแล้วก็ไม่มาแน่ๆครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันครับว่า ตัวที่มันไม่มีเสียงนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายถ้าหันหน้ามาก็คือตัวนี้นะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวขอวัดโอห์มตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่า ลำโพงขาดนะครับ ลำโพงขาดครับ ขาดจริงครับ อ่า อย่างมาดูฝั่งที่เป็นของดีนะครับ มันจะประมาณสักสี่โอห์มนะครับ ถ้าผมวัด ดูนะครับ นี่ครับ สี่โอห์มนะครับ ถ้าเป็นฝั่งที่ไม่ขาดนะครับ อ่า เดี๋ยววัดให้ชัวร์นะครับ ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะตั้งมิเตอร์ให้ดูนะครับ ถ้ามันเป็นของดีนะครับ หลุดไปแล้วนี่ครับ สี่จุดสอง โอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้ขาดนะครับ ส่วนตัวที่ขาดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ มาดูมิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้น โอ แอล นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวที่เป็นตัว test ของผมนะครับ เข้าไปดูนะครับ ว่าเสียงแหลมจะออกไหมนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดบลูทูธก่อน เพื่อที่จะสะดวกต่อการทำงานนะครับ ชึบ สายบลูทูธสายการ์ดธรรมดานะครับ ปลดได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ตัวลำโพงของดีมาต่อนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมา test กันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ ต่อดอกนี้ดอกใหม่เข้าไปแล้วครับ ดอก test นะครับ เดี๋ยวลองเสียงกันนิดนึงครับว่าแหลมจะมาไหมนะครับ ดอกที่ขาดคือดอกฝั่งนี้นะครับ นี่ครับโอเคครับ เสียงแหลมมาแล้วนะครับ แสดงว่าดอกเก่าขาดนะครับ ดอกนี้ขาดนะครับ อันนี้เป็นตัว test นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับ โอเค แค่ดอกขาดนะครับ ไม่ถึงบอร์ดครับ โอเคเดี๋ยวเอาดอกนี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปลดดอกเก่าที่มีปัญหาออกนะครับ วิธีถอดก็ไม่ได้ยากนะครับ เราก็ปลดสายนี้ออกแล้วก็ เดี๋ยวหมุนตัวล็อกนี่ครับ มันจะมีตัวล็อก นะครับ มันจะมีตัวล็อกแล้วก็ปลดน็อตตัวนี้นะครับออก นี่ครับดอกที่เสียนะครับ ขาดนะครับ เดี๋ยวทำเครื่องหมายก่อนนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว ครับหาปากกาทำเครื่องหมายให้ลูกค้าก่อนนะครับ อืมตัวนี้เสียแล้วนะครับ X เลยนะครับ แยกออกนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาดอกใหม่มาใส่ลูกค้ากันนะครับ โอเค อันนี้เป็นดอก เอส เค แท้นะครับ ตรงรุ่นครับ ราคาประมาณ สามร้อย บาทนะครับ นี่นะครับของใหม่นะครับ ของแท้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิดๆนะครับ ดอกคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่แทนเลยนะครับ อืม หรือบางบางท่านอาจจะซีลตัวรอบนี้ก็ได้ครับ เพื่อจะให้มันสนิทมากขึ้นนะครับ บางท่านก็จะเอากาวมาซีลนิดนึงนะครับ โอเค ผมก็วางตัวใหม่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกครับ ล็อกมันเหมือนเดิมครับ ชึบ ครับ อืม เราประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขันแน่นทีนี้ทีเดียวนะ ชึบ อุ้ยโอ้ยโดนแม่เหล็กใหญ่ดึงนะครับ ต้องหมุนลงไปก่อน อืม ชึบ โอ้แม่เหล็ก แม่เหล็กใหญ่นะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ เอาให้ตึงมือนะครับ ถ้าหมุนไม่แน่นมันก็จะล้มรั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเอาให้สนิทนะครับ นี่ครับ ให้ตึงๆมือแต่ไม่ใช่แบบสุดนะครับ เดี๋ยวมันจะหักได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบครับ กลับไปครับ ชึบ นี่ครับเช็คสภาพนะครับ เรียบร้อยไหมนะครับ เรามาลองเสียงกันนิดนึงครับ โอเคครับนี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับเสียงแหลมออกมาชัดเจนนะครับ นะครับเห็นได้ยินเสียงไหมครับ มาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบกลับเลยนะครับ เราก็ใส่สายบลูทูธกลับได้เลยนะครับก็ทยอยประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ไล่กลับไปนะครับมันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ สามสี่ ชุดนะครับให้เสียบแบตเป็นอันดับสุดท้ายนะครับจำไว้นะครับ ชึบเวลาถอดให้ถอดแบตก่อนนะครับ เวลาใส่กลับให้ใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับจำไว้นะครับเพื่อป้องกันการช็อตนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราประกอบกลับเลยครับ ขออนุญาตข้ามตอนประกอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ครับ เทสเปิดเครื่องเลยนะครับ โอเคอันนี้ยังไม่หมุนนะครับจะมีเสียงแตกๆๆนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันรอบสุดท้ายหลังประกอบนะครับ เชี่ยฮิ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  เรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับสวัสดีครับ